สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวการเงินเดินขยี้พี่วิน พี่วินก็คือเซียนสุชาตินั่นเองครับ ชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งสาวการเงินเป็นไงครับ ฝีมือ มาครั้งแรกนี่แหละครับ มาครั้งแรก ในเทสดูแล้วใช้ได้ครับ คงพอที่จะปะทะกับพี่วินได้นะครับ เนี่ยกระดานที่หนึ่งนะครับ มีลู่ทางที่จะ ได้เปรียบ พี่วินแล้วนะครับเนี่ย อืมนะครับพี่วินเดินอย่างนี้ก็โดนแล้วครับ กระดานที่หนึ่งนี้ สาวการเงินคงจะเป็นฝ่ายกำชัยแน่นอนนะอย่างนี้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กระดานที่หนึ่ง กำลังจะจบนะครับ สาวการเงิน บริษัทชื่อดัง กินฟรี กินฟรีอีกครับสาวการเงินขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง ต่อไปเลยนะครับ เดินไวๆนี่ไม่ใช่ใครอื่นครับ ก็พี่วินนี่เองนะครับหรือเซียนสุชาติ โปรแกรมหมากเดินไว ทันใจคนชมครับ อ๋อครับ แหลกกินสวยงามนะครับกินสาม แต่ก็ใช้หมากเท่ากันนะครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อ้าว อืมให้กินฟรีอย่างนี้ก็ พี่วินเราแย่แล้วกินฟรีอย่างนี้นะครับ ยังไงก็แย่นะครับเพราะว่าได้กินฟรี ถูกกินฟรีแล้วแย่อยู่แล้ว ครับกระดานนี้ สาวการเงินก็คงจะเป็นฝ่ายกำชัยอีกนะครับ อืม เดินต่อไปด้วยครับชมต่อไปครับ วันนี้เล่นยาวๆนะครับเล่นยาวๆวันนี้ ก็คงจะเตรียมการจัดการ พี่วินอยู่แล้วนะครับ ไล่ขยี้เลยนะครับพอนี้ ไม่ไปไหนไม่รอดแล้วครับ ไปไหนไม่รอดครับ อืม เรียบร้อยแล้วครับ สาวการเงินขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สามต่อไปเลยนะครับ โอ้แป๊บๆนะครับสองกระดานไปแล้วนะครับสาวการเงิน อ่านะครับ มีชั้นเชิงดีนะครับ แต่ว่าหมากก็ไม่ได้เสียเปรียบกันนะครับ กินสวยงาม แต่ว่าหมากไม่ได้เปรียบก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อืม ครับ ตอนนี้ใครจะได้เปรียบครับ โอ้โหนะครับกินฟรีโอ้โห โดนกินฟรีอีกแล้วสำหรับพี่วิน เข้าฮอตก็ลำบาก เออกินฟรีนี่ก็หมดเลยครับแบบนี้นะ ไปยังไงไปยังไงดีครับ กินฟรีคืนไม่เป็นไรนะครับเยอะ หมากเยอะ หมากเยอะกว่า อืม ตอนนี้ก็กำลังจะไล่ บท กินฮอต ฆ่าฮอต เป็นไงครับ พี่วินก็เดิน หลบไปหลบมานะครับเขาเรียกว่า หาทางป้องกันตัว แต่ดูแล้วคงไม่รอด อืม รอดยากครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปยังไงครับคราวนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ สาวการเงินขึ้นนำ สามศูนย์ ครับ ไปสู่กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย สี่กระดานเลยนะครับวันนี้ เอากันยาวๆ เล่นสนุกครับเล่นหมากฮอต ตื่นเต้นสนุก ไม่มีการพนันเข้ามาแอบแฝง เล่นอย่างกีฬา มีแพ้มีชนะ โอ้โหแบบนี้ก็ เอาไงดี จะโดนกินฟรีแล้วหรือเปล่าไม่กล้ากินหรอกครับ สาวกันเลยนะครับไปกินฟรี กินแล้วครับ บังคับ โยนให้กินเพื่อบังคับ โยนไหมอ่าโยนแล้วครับ บังคับแล้วครับ ต้องกินข้าฮอต อืม เอาละครับก็ กระดานสุดท้ายนี้ก็คงจะจบ ด้วยชัยชนะของสาวการเงินแน่นอน ดูดิครับ นี่ครับเตรียมการที่จะ จัดการกับฮอตแล้ว อืมเรียบร้อยแล้วนะครับ จบเกมสาวการเงินชนะ สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ